ตอนจริงนะ EVADE มันอัปเดตแต่เมื่อวานแล้ว แต่ดูเฮียกูมานั่งตัดตอนไหน กูนั่งตัดตอนเที่ยงคืนครึ่งไอ้เหี้ย อันนี้เป็นรูปที่ผมถ่ายไว้นะ เที่ยงคืนเก้านาทีเว้ยจะลงทันเหรอ คนยังไงวะ ก็คือแบบตอนเช้านี่เราว่างจริงๆอ่ะ ก็อะไรวะคนเราก็แถมปกคลิปกูยังไม่ทำอีก โอ้ยกว่าจะนั่งวาดรูปอีก เออ สรุปลงพรุ่งนี้แหละ อ่า สวัสดีครับทุกคน ผมมีอะไรจะให้ทุกคนดูเลย เนี่ย EVADE มันอัปเดตละ ก่อนจะอัปเดตแต่ละทีอัปเดตนานนานเราเล่นไม่ได้เราไปเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่งเอาโอ้ shit เอาไว้ว่าคลิปนี้เนี่ย เราจะมาดูว่ามันมีอะไรอัปเดตใหม่บ้าง เนี่ย เออรู้สึกว่าหน้า ยู ไอ มันเปลี่ยนไปนะ มันเปลี่ยนหมดเลย อันนี้ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่า อืม เนี่ย มันเปลี่ยนไปจริง เนี่ย หน้า ยู ไอ มันเปลี่ยนจริงๆด้วย รู้สึกว่าตัวหนังสือมันมีขอบดำหรือเปล่า อ่า ใช่จริงด้วย อืม มันเปลี่ยนนะ อ่า แป๊บนึงผมดูอันนี้ก่อน อันนี้ไม่เปลี่ยนนะ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่เปลี่ยนนะ โอ้โห ไม่เป็นไร เอ่อ อยากรู้เหมือนกัน ในเกมมันมีอะไรเปลี่ยนมั้ง อืม โอ้ อ่า เวลาด้านบนนะ เปลี่ยน มันเป็นสีฟ้าฟ้า แล้วก็นี่นี่ มีไอตารางวิ่ง เขาเรียกเรทการวิ่งอ๋อท่าก็เป็นวงกลมด้วย โอ้ เปลี่ยนใหม่เยอะเลย อ้าว มาเจออะไรโชคร้าย รู้สึกว่าเรทการวิ่งมันน่าจะมีนานแล้วนะ แต่ต้องใช้สูตรเปิด ที่อันนี้ก็ รู้สึกว่ามันดูเข้มขึ้นนะ อ๋อ แล้วตรง Object Objective ด้านข้างอ่ะ มันก็ เอ้ย ดูดีขึ้นนะ เพราะว่า เอออ๋อเนี่ย ตรงหัวกะโหลกตอนมีคนตายก็เปลี่ยนด้วย โห เปลี่ยนเยอะเลย เอาแหละอืมแต่ว่าขึ้นไปดูด้านบนก่อนว่ามันจะมีอะไร มันเหมือนต้นเกมผมเห็นอีเวนต์เข้ามาใหม่ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นอีเวนต์อะไรแป๊บนึงนะ หาคนเดียวก่อนเออเรียบร้อยตายแล้ว นี่นี่นี่อีเวนต์นี้ มันเป็นเหมือน cover สีแฉกนะ ผมเรียกอีเวนต์นี้ว่า อีเวนต์ใบเขียว อ่าแล้วมาดูโอ้นี่นี่ตรงนี้เปลี่ยนด้วย มันจะมีแอนิเมชันนะ บอกด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ทำดีนะ ผมว่าผมชอบอันนี้ โอ้ผมว่าหน้านี้ก็เปลี่ยนนะ ชื่อ map มันเป็นสีเหลืองนะ แล้วก็ปกติชื่อ map มันอยู่ด้านล่าง ก็ย้ายไปอยู่ด้านด้านซ้าย แล้วก็ไอ้ตรงโหลดเวลาเมื่อกี้มันก็เปลี่ยนเหมือนกัน ไปอยู่ด้านขวา อันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์ใหม่นะ อ๋อ ก็มีของใหม่เยอะเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นเข็มกลัดเฉยๆมั้ง อันนี้มีเยอะแยะเลย อันนี้คืออะไร อันนี้น่าจะเป็นไอ้ที่บูสต์ความเร็วนะ อันนี้น่าจะโคล่า อ่า อันนี้เอฟเฟกต์บนหัวนะ อันนี้น่าจะเป็นชุดเฉยๆ อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว cover my ระเบิดอ่ะ อันนี้ก็น่าจะของตกแต่งอ่ะ อันนี้น่าจะหลอดไฟ อันนี้ก็น่าจะประตูวาร์ป นี่ท่าเต้น อุ้ย มันจะเดินได้ไหมนะ อืม ผมว่าโทรศัพท์ค้างละ อันนี้ผมว่าไม่ค่อยสวยว่ะ อันนี้ มันดูเฉยๆอ่ะ งั้น เอาไงดี ดูต่อ ผมว่ามันก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะ อืมเอออันนี้ผมชอบว่ะ เท่ดี อ่ะ เราผมไปลองเล่นสักตาดีกว่า มันมีอะไรอัปเดตมาใหม่ แก้บั๊กอะไรไหม อ่า ผมรู้สึกว่ามันก็ต่างจากเดิมตรงที่รู้สึกว่าอะไรมันดูใหญ่ขึ้นไปหมดนะ เฮ้ย ลองทำ emote dash ดู เผื่อมันมีอะไรแบบ อืม รู้สึกว่าแผ่นนี้หันหน้าช้านะ หรือว่าผมคิดไปเอง หรือว่ามันปิงหรือเครื่องอะไรผมก็ไม่รู้ อันนี้คือตอนที่ผมไปเล่นมาเนี่ย แล้วผมค่อยมาพากย์เนี่ย ก็คือมันหันหน้าจอช้านะ โทรศัพท์อะ ตอนทำ emote dash นะ อ่า เรา ผมจะลองทำอีกครั้งนะ ว่ามันจะหันหน้าจอช้าจริงไหม อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ติด ผมกากเองอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวแป๊บนึง กลับขึ้นไปใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูว่ามันเป็นยังไง ไอ้พวก cover เดี๋ยวตอนนี้ขอหาทำ emote dash ก่อน ไม่เป็นไรแล้วไม่ทำดีกว่า คนพากมัวแล้ว นี่นี่นี่ cover เมื่อกี้คุณเห็นปะ อืม แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่ง อ่านี่ไงเจอแล้ว อันนี้น่าจะได้สิบอันนะ นี่ แล้วก็มันจะมีอีกหลายจุดเลยนะ ต่อแมป ผมไปหาอีกแป๊บนึง เอาตายได้ไงวะ เนี่ยเนี่ยหน้า ยู ไอ ตรงนี้ก็เปลี่ยน แล้ว แล้วก็นี่นี่ตอนเราเอาเมาส์กลางไปชี้ เอาชิปล็อกไปชี้คนอะมันขึ้นชื่อแล้วก็มีออร่า เอ้า จริงจบเรา แต่ว่ามันมีออร่าแบบเป็นสีขาวๆรอบตัวนะ นี่นี่นี่ เพราะว่ามันดูดีเลยนะ เห็นไหมเมื่อกี้ อันนี้อีโมดแดติด รอดได้ไงก็ไม่รู้ตอนเนี้ย อ่ะ ไม่ถึงอีก โอ้ เอาเข้าไป อ่ะ แล้วก็ ผมรู้สึกว่า ไอ้ตรงตารางบอกความวิ่งไอเลนเนี่ยมัน มันไม่ตรงกับที่ผมเคยใช้ในคอมสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าตอนเราใช้ใน V หรือว่าใช้คำสั่งเปิดขึ้นมาเนี่ยผมรู้สึกว่า rate การวิ่งปกติมันอยู่ราวๆสี่สิบนะ แต่ผมใช้มันอยู่แค่สามสิบห้า หรือว่ามันเกี่ยวกับอันนี้ ผมใช้ steel หรือต้องใช้ Helmet ไม่รู้เหมือนกันฮะ มาเราลองทำอีกรอบดูก่อน อ่าดูปุ๊บ อืมอันนี้ไม่ถึงฮะ เดี๋ยวอ้าว ฮะอ๋อเห็นแล้วนี่นี่นี่ดูใกล้ๆเลย นี่ฮะ cover ก็จะประมาณนี้ อันนี้ใครเนี่ย ชื่ออะไรวะเซฟฟี่เหรอ ไม่รู้อ่านไม่ออก นี่นี่เห็นไหมมันจะมีชื่อสีขาวๆแล้วก็มีขอบดำ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะ อืม ถือว่าทำมาค่อนข้างดีเลย อ่านี่หน้าเยอะตรงนี้ดูอีก ดูกี่ทีมันก็ไม่เบื่อว่ะหน้าตรงนี้ เอาแล้วก็อัปเดตเรื่องเสียงอะไรหลายๆอย่างด้วยนะ เมื่อกี้มันก็มีเสียงนะแต่เสียงมันเบา ผมปิดไว้แล้วก็ มีเสียงเดินด้วยนะเสียงเดินคือมันเปลี่ยน มันจะได้ยินชัดขึ้นนะเสียงเดินนะ เนี่ยเนี่ยดูอีโมดแดนนะ อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วกูโง่เอง อ่ะเรา ทำอีกสักรอบแล้วกัน อ่านี่ปึ๊บ อ่าเห็นไหมผมอันนี้อันนี้ไม่น่าใช้ละกระตุก อีกรอบแล้วกัน อืม อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้นี่เอ้ย survival for สาม minutes มันบอกเวลาด้วย โอ้อัปเดตใหม่ถือว่าแจ่มเลย อ่าผมว่ามันไม่น่ามีเนื้อหาอะไรเพิ่มแล้ว น่าจะมีแค่นี้ละมั้งนะ ก็มี event cover แล้วก็ มี อ่า เป็นพวกอัปเดตหน้า ยู ไอ เล็กๆน้อยๆน่าจะแก้บั๊กอะไรนิดหน่อยด้วยก็ ถือว่าก็ก็ไม่ได้แย่นะผมว่า ส่วนตัวชอบอัปเดตนี้เลย ผมว่ามันไม่น่าจะเป็นอัปเดตใหญ่ น่าจะเป็นอัปเดตกลางๆไม่ใหญ่มากถ้าใหญ่จริง มันน่าจะเปลี่ยนเยอะกว่านี้นะ เพราะว่าถ้าจะไม่ผิดมันมี Nextbot ตัวใหม่ด้วยนะ อ่าเดี๋ยวผมหาที่ปิดคลิปแป๊บหนึ่ง อืม ผมไม่รู้จะปิดที่เท่ๆตรงไหน เก็บเก็บก่อน cover เผื่อโชคดี <laughs> เอาเป็นว่าเราขึ้นไป ดีกว่า โอเคตอนนี้ผมขึ้นไม่ได้ ต้องใช้กำลังใจจากคนดูแล้วถ้าทุกคนกดไลค์แล้วกด sub นะผมจะขึ้นได้เลย คอยดูนะเห็นไหม พอทุกคนกดไลค์และกด sub ไงผมเลยขึ้นได้ อ่ะเราปิดคลิปกันดีกว่า นี่เต้นเลยก็คนที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับก็อีเวนต์มันน่าจะมีแค่นี้หรือว่า อาจจะเยอะกว่านี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับก็ รักคนดูทุกคนนะครับจุ๊บมา